เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีงานประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีของบริษัท Berkshire Hathaway หรือที่เรียกกันว่า Woodstock for Capitalists ซึ่งเป็นงานพบปะระหว่างนักลงทุนและ Warren Buffett ผู้ร่วมก่อตั้งและ CEO ของบริษัท โดยในงานก็จะเป็นการสรุปผลการลงทุนและแนวทางการลงทุนของบริษัท ซึ่งปีนี้เป็นปีแรก ที่ไม่มีชาลีมังเกอร์ รองประธานและเพื่อนร่วมงานคนสนิทที่จากโลกนี้เมื่อปีที่แล้ว นอกจากนี้ ยังมีการเน้นย้ำถึงการที่เกรกอาเบล จะมาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งและดูแลบริษัทต่อจาก Warren Buffet ในอนาคต และในช่วงท้ายงาน เขาได้กล่าวปิดท้ายด้วยประโยคที่ทำให้ทุกคนปรบมือกันอย่างเกรียวกราวว่า ผมไม่เพียงหวังว่าพวกคุณจะมางานนี้ในปีหน้า แต่ผมหวังว่าตัวผมจะได้มางานนี้ในปีหน้าด้วย และในงานนั้นก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากที่เราจะยกมาคุยกันในวันนี้ Warren Buffet ได้กล่าวถึงการเติบโตของอุตสาหกรรม AI พร้อมเตือนว่าการหลอกลวงด้วย AI อาจจะกลายเป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตสูงสุดตลอดกาล ซึ่งเป็นประเด็นที่ CEO ระดับโลก ผู้นำประเทศ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเคยออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ วันนี้ เราจะมาดูกันว่ามีเทคโนโลยี AI อะไรบ้าง ที่อาจจะถูกนำมาใช้ในการหลอกลวง 1. Deepfake เทคโนโลยีที่สามารถสร้างวิดีโอปลอมที่ดูสมจริง โดยใช้ใบหน้าของบุคคลจริงมาสวมบทบาทในวิดีโอที่ถูกสร้างขึ้น เช่น การทำคลิปปลอมของบุคคลที่มีชื่อเสียง พูดหรือทำในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ทำจริง ซึ่งอาจนำไปสู่การหลอกลวง หรือทำลายชื่อเสียงของบุคคลนั้นได้ 2. Voice Cloning เทคโนโลยีโคลนเสียงด้วยระบบ AI ที่สามารถเรียนรู้ และเลียนแบบเสียงของบุคคลได้อย่างแม่นยำ โดยเพียงแค่อัดเสียงหรืออัปโหลดไฟล์เสียงของบุคคลนั้นเข้าไปในระบบ ก็จะสามารถสร้างเสียงที่เหมือนบุคคลนั้นได้ ซึ่งอาจนำไปใช้ในการหลอกลวงทางโทรศัพท์ หรือสร้างข้อความเสียงปลอม เพื่อให้ร้ายผู้อื่นได้ ซึ่ง Deepfake และ Voice Cloning มักจะถูกนำมาใช้ร่วมกันครับ อย่างเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พนักงานการเงินของบริษัทแห่งหนึ่งที่ฮ่องกง ถูกหลอกให้โอนเงิน 25 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 875 ล้านบาท ให้แก่มิจฉาชีพ จากการประชุมที่ผ่านระบบ video conference กับ CFO หรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงินของบริษัท และในการประชุมผ่านวิดีโอ พนักงานคนนี้เห็นหลายคนที่ดูเหมือนเพื่อนร่วมงาน ร่วมประชุมอยู่ด้วย ซึ่งภายหลังการสอบสวน พบว่าทุกคนที่เห็นเป็น AI ทั้งหมด 3. AI Chatbot แชทบอทที่ขับเคลื่อนด้วย AI ในปัจจุบันสามารถเลียนแบบวิธีการสนทนาของมนุษย์ได้สมจริงมากขึ้น จนผู้ใช้หลายคนอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังคุยอยู่กับแชทบอทซึ่งในอนาคตแชทบอทเหล่านี้อาจจะถูกนำไปใช้เพื่อหลอกลวง ขโมยข้อมูล โดยอาศัยความไว้วางใจของผู้สนทนา ยกตัวอย่างเช่น เครือข่าย Romance Scam ที่เดิมใช้คนจริงๆในการแชท เพื่อหลอกลวงให้โอนเงิน ลงทุน โหลดแอปดูดเงิน แต่ในปัจจุบันได้มีการนำ AI Chatbot เข้ามาใช้ด้วยแล้ว ซึ่งสามารถแชทกับเหยื่อได้พร้อมกันหลายๆ คนตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมปรับเปลี่ยนบุคลิกและบทสนทนาให้โดนใจเหยื่อแต่ละคน รวมถึงการใช้ AI สร้างรูปโปรไฟล์ที่ดูสมจริงมากยิ่งขึ้น เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือทำให้คาดการณ์ว่ามูลค่าความเสียหายอาจจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว ข้อมูลล่าสุดเมื่อ 31 มกราคม 2567 จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติประเทศไทย มีคดีที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ Romance Scam จำนวนถึง 3,323 คดี มีความเสียหายถึง 1,154 ล้านบาท คิดดูสิครับว่าจะเพิ่มขึ้นอีกขนาดไหนเมื่อมี AI Chatbot 4. Targeted AI Advertising Scam ในปัจจุบัน AI ถูกใช้ในการวิเคราะห์พฤติกรรม ความชอบ ไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้จากข้อมูลการใช้งานโซเชียลมีเดีย จนทำให้นักการตลาดสามารถเข้าใจ และทำการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายได้อย่างเฉพาะเจาะจง และมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งกลุ่มมิจฉาชีพก็ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้เช่นเดียวกัน แม้ว่าการหลอกลวง โดยเจาะกลุ่มเป้าหมายจะมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการยิงแอดหลอกคนต่างจังหวัดให้ลงทุน หลอกขายสินค้าราคาแพงเกินจริงให้ผู้สูงอายุ หรือการโฆษณายาสรรพคุณเกินจริงให้ผู้ป่วย แต่เมื่อบวกกับศักยภาพของ AI เข้าไป การหลอกลวงเหล่านี้จะยิ่งอันตรายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น AI อาจจะรู้ข้อมูลว่ากลุ่มคนอายุ 60 ที่สนใจเรื่องการลงทุน ชอบดาราคนไหน หรือเชื่อถือใครเป็นพิเศษ และมีกำลังซื้อในระดับไหน ชอบคำพูดแบบไหน ข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำมาใช้ปรับแต่งเนื้อหาให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด เช่น การใช้ดารา หรือคนที่ชอบมาเชิญชวนลงทุน ปรับราคาให้เหมาะสมกับกำลังซื้อ ใช้คำพูดที่ชอบเพื่อเพิ่มแรงจูงใจในการกดลิงก์หรือให้ข้อมูลเป็นต้น จากเดิมที่พวกคุณเคยเห็นในข่าว มีแบนเนอร์โฆษณา เจ้าสัวชวนลงทุน อีกหน่อย คุณอาจจะได้เห็นเจ้าสัว จัดสัมมนาออนไลน์ หรือวิดีโอคอลมาชวนคุณลงทุนเลยก็ได้นะครับ จริงๆแล้ว ยังมีการหลอกลวงโดยใช้ AI อีกหลายรูปแบบด้วยกัน ไม่แปลกใจเลยครับ ที่ Warren Buffet และคนที่มีชื่อเสียงอีกหลายๆคนออกมาเตือนเรื่องนี้ แต่ถึงอย่างนั้น เราก็ไม่ควรมองข้าม AI ในแง่ดีนะครับ เพราะมันยังมีประโยชน์อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาด้านการศึกษา การแพทย์ วิทยาศาสตร์ วิศวกรรม ไปจนถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเรา ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือ พวกเราทุกคนต้องเปิดใจศึกษาและทำความเข้าใจกับ AI ให้มากขึ้น ทั้งในแง่ข้อดี ข้อเสีย ข้อจำกัด รวมถึงผลกระทบต่างๆที่อาจเกิดขึ้น เพื่อที่ให้เราได้ใช้ประโยชน์จาก AI ได้อย่างเต็มศักยภาพ และที่สำคัญก็คือ ไม่ตกเป็นเหยื่อให้มิจฉาชีพ เอา AI มาหลอกเราได้นั่นเองครับ